เรานัดกัน 3 ครอบครัวนะครับ ไปเที่ยวศรีราชากันนะครับ ที่แรกที่ไปแวะก็คือสิริพาร์คแอนด์ซูที่นี่ก็เรียกว่า ครบครันทีเดียวนะครับ ก็คือมีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนี่หลากหลายมาก ให้เด็กๆได้เพลิดเพลิน ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ค่าอาหารในการ เลี้ยงสัตว์ต่างๆ ก็ถูกนะครับ 20 บาทเอง เราสามารถให้อาหารได้ทั้ง มีเยอะมากครับ แพะ แกะ กวาง กระต่าย หมู มีสัตว์แปลกๆก็หลายตัวนะครับ นี่มีการแสดงด้วยครับ ก็คือหมูบวกเลข เราตั้งโจทย์แล้วให้หมูไปหยิบป้ายแผ่นตัวเลขที่คำตอบนะครับ โดยให้ตั้งโจทย์จากคนดูก็ไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้นะครับก็ถูกทุกครั้งเลย ยังมีจระเข้มีจิ้งจอกนะครับ อันนี้เมียแคทนะครับ ก็มีสัตว์เรียกว่าหลากหลายมากให้ดูนะครับ เรียกว่าความสะอาดนี่ก็พอใช้ได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกับศรีอยุธยาไลออนปาร์คนั่นน่าจะสะอาดกว่านะครับไม่มีกลิ่นเลยที่นี่มีกลิ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เรียกว่า ก็เรียกว่าความสะอาดก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ มีมาให้อาหารหนูตะเภานะครับ แล้วก็นี้แรคคูนนะครับ ส่วนเรารอว่าครอบครัวเบิ้ลมาแล้วนะครับ แล้วก็มาจอยเลี้ยงอาหารกระต่ายอีกรอบนะครับ เลี้ยงอาหารกระต่าย เลี้ยงอาหารหนูตะเภาเลี้ยงอาหารกวางกันอีกรอบหนึ่งนี่เด็กๆถ่ายรูปมา แล้วก็ได้ลองเลี้ยงอาหารปลาช่อนอเมซอนด้วยนะครับ กระโดดนะครับมา น้ำแตกกระจายเลยตกใจกันเลยนะครับ แต่ก็สนุกสนานเด็กๆตื่นเต้นมาก เราเดินผ่านลิงอุรังอุตังตัวนี้น่ารักมาก ก็เลย ขอถ่ายรูปโปรแกรมถ่ายรูปน่าจะสัก 50 หรือ 100เนี่ยนะครับ แต่ก็สวยงามครับ ต่างๆน่ารักครับ แล้วก็ไปให้อาหารช้าง เด็กก็เรียกร้องอยากขี่ช้างกันนะครับ ก็เลย แบ่งเป็น 2 ทีมไปขี่ช้างกัน อันนี้น่าจะรอบละ100 บาท ก็ หายกันไป 5 ทีเข้าป่ากันไปนะครับ ก็เห็นปันปันบอกว่าข้ามลำธารด้วย น่าจะสนุกสนานทีเดียวนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ น้องภูมิน่าจะยังไม่เคยนั่งนะ ขี่ช้างน้องภูมิเป็นครั้งแรก ก็สนุกสนานกันนะครับ กลัว กลัวก็กลัวแต่ก็สนุก แต่ก็สนุกนะครับ นี่จูงมือกันเดินไปเที่ยวต่อนะครับมีที่ไหนเที่ยวอีก ไป ปีนเครื่องเล่นกันนะครับ ตรงนี้ก็โซนใกล้ๆการแสดงม้า จากนั้นเราก็ไปกินอาหารเที่ยงนะครับ ที่นี่เรียกว่าเดินเข้าไม่ได้ รถเข้าไม่ได้ เป็นซอย แต่ว่าหาที่จอดเอา แต่ว่าเราบังเอิญไปค้นเจอในพันทิปว่าเออร้านนี้อร่อยคนพื้นที่แนะนำครับ ร้านแอดซีฟู้ด อันนี้สั่งให้เด็กนะครับบรอกโคลีผัดกุ้งนะครับ ปลาหมึกดำอันนี้สุดยอดความอร่อยหวานเจี๊ยบแล้วกุ้งแชบ๊วย แล้วก็สุดยอดความอร่อยอย่างหนึ่งก็คือปลาทูต้มมะนาวอร่อยสุดๆนะครับ ก็ 2,000 กว่าบาทก็ตกเฉลี่ยประมาณ500ครับก็อาหารทะเลทั่วไปแต่ถ้าเกิดไม่กินกุ้งนี่ก็น่าจะตกแค่คนละ300เองถูกมากๆร้านนี้ แล้วของสดมากนะครับ จากนั้นเราเข้าโรงแรมนะครับบัลโคนี่ ที่นี่เรียกว่าเป็นสวรรค์สำหรับเด็กๆเลยนะครับมีสิ่งล่อตาล่อใจสำหรับเด็กๆมากมายเลย เราเห็นครอบครัวอื่นที่มากันก็จะเป็นมีเด็กมาด้วยทั้งนั้นเลยนะครับเป็นโรงแรมที่ขึ้นชื่อเรื่อง มีของเล่นมากมายให้สำหรับเด็กนะครับสำหรับพักผ่อนครอบครัวจริงๆนะครับ เมื่อกี้ห้องน้ำนะครับก็เป็นสำหรับเด็ก ห้องนอนเตียงขนาดใหญ่ชนกัน ใหญ่มากๆนะครับนอนไม่ต้องกลัวตกเลยในห้องก็จะมีไมโครเวฟมีตู้เย็นมีอ่างล้างจานซิงค์นะครับ ห้องน้ำก็มีอ่าง อาบน้ำมี โถชำระเป็นแบบญี่ปุ่นด้วยนะครับแบบฉีดอัตโนมัตินะครับ นี่ที่นี่มีฮาร์เบอร์แลนด์มินิ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าฮาร์เบอร์แลนด์จะมีในโรงแรมนะครับ ก็เรียกว่า ทั้งบ่ายนี่ เล่นกันสนุกเลยในฮาร์เบอร์แลนด์นะครับกิจกรรมเยอะมากที่นี่ครับมีให้เลือกกิจกรรมฮาร์เบอร์แลนด์ก็คืออย่างหนึ่งที่ รัฐใฝ่ฝันว่าจะพาเด็กมาสนุกสนานที่นี่นะครับ ของเล่นมินิฮาร์เบอร์แลนด์ก็ใช่ว่าจะ น้อยนะก็เยอะหลายอย่างเลยแล้วก็ไปเลเซอร์วอลของเล่นอีกอย่างหนึ่งอีกโซนหนึ่งนะครับ โอ้อันนี้แปลกใหม่สำหรับทุกคนเลยคือยังไม่เคยเล่น แต่ละคนเลือกปืนที่มีชื่อประจำตัวนะครับแล้วก็ไปยิงกันเวลาประมาณ15 นาทีใครได้คะแนนสูงสุดก็ชนะนะครับเรียกว่าอันนี้มันทีเดียวนะครับแต่เล่นได้แค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็ กิจกรรมสุดท้ายในของวันนี้ ก็คือว่ายน้ำที่เตรียมชุดว่ายน้ำมาแล้วด้วยมีของเล่นสำหรับว่ายน้ำด้วย ครับก็เรียกว่าเราก็ครองสระเลยนะครับครอบครัวสามครอบครัวเราเพราะว่าคนอื่นก็ยังไม่มากัน แล้วก็มีกิจกรรมแถมอีกตอนคืนจักรยานปั่นยิ่งปั่น ด้วยเท้ายิ่งสูงขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นของเล่นใหม่ที่เขามีนะครับ อีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้น เราก็มาฮาร์เบอร์แลนด์ชิคกันต่อนะครับใช้ให้คุ้มนะครับ ปันปันเพิ่งสไลเดอร์เป็นครั้งแรกเพราะเมื่อวานไม่กล้านะครับวันนี้เพิ่งกล้าที่จะลองดูแล้วพอลองดูแล้วก็สนุกแล้วทีนี้เล่นทุกสไลเดอร์แล้ว แล้วก็มาต่อ ตัวต่อกัน แล้วกลางวันเราก็ไปกินร้านเดิมครับเพราะว่าอร่อย เรากินปูม้านึ่ง แล้วเราก็กิน ปลาม้า ปลาอินทรีทอดชิ้นยักษ์แล้วกินของเดิมๆอร่อยทุกอย่างนะที่ร้านนี้ นี่สภาพหมดแรงแล้ววันนี้